สวัสดีครับพบกับ LhongTuber นะคะวันนี้ผมจะเล่น Roblox ในเกมที่ชื่อว่า Toy World Toy Clicking Simulator นะครับ อันนี้ใช่ลูโซจาก อาร์ บี Vessel นะครับตรงไหนดีครับ ราคา Private Server ไม่ต้องเข้า Private Server อันนี้เหตุผลดีเข้า Private Server ต้องคลิก Configure นะครับ ถ้าอยากให้คนอื่นเข้า All Friends Allow ต้องกดตรงนี้ ถ้าอยาก add people ที่เราอยาก add ที่เรายังไม่ได้ add friend คลิกตรง add people ครับ โอเค วันนี้ผมแต่งตัวเป็น Nintendo Switch นะครับ เดี๋ยวผมสอนครับ วิธีการแต่งตัวเป็น Winning ที่มา Nintendo Switch ก็คือ ซื้อ Nintendo Switch Skin ราคา ห้า Robux แล้วก็ Smile ฟรี แล้วก็ Dark Green Jean แล้วก็แบบฟรีๆนะครับ ใช้ใช้เสีย Robux ห้าแต่ ผมคิดว่าผม save ดีกว่า ครับ save แล้ว อ้าว พี่ไม่ได้เป็น เดี๋ยวกด rename อันนี้ โอเค เปลี่ยนแล้วนะครับ source โอเคครับ โอเคครับ ผมจอยโดย M คุณ เอ็ม ซี นะครับ คุณ เอ็ม ซี เข้าหรือยังครับ What the six เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เปิดใหม่ อันนี้ใครเองใหม่ อย่าบอกนะว่า เอ พี ยังไม่เปิดยังไม่เปิด กดต่อไปเรื่อยๆนะ เรียนหน่อย What the ใช่ อัน equip ทั้งหมดก่อน เดี๋ยวผม equip equip แล้วก็ equip แล้วก็ equip อีกหนึ่งตัว ก็แต่เออผมไม่ได้เสีย Robux โอเค คลิกต่อไป Quinillion คลิกได้ทีละ quadrillion ทีละ quadrillion เท่ากับทีละหนึ่งซีเอ่ออะไรนะหลักหลัก x x คุณ เอ็ม ซี ผมโดนจอยโดยคุณ เอ็ม ซี นะครับ แล้วคุณ เอ็ม ซี เมื่อไหร่จะจอยนะครับ นั่นคือผมแบบว่าผมเล่น Nintendo Switch นะ อันนี้คือมกผมด้านหลังก็ Nintendo ปุ่มพวกนี้มีหมดครับ โอเค ผมผมไม่น่าเอาเลย old school เนี่ย ถ้า old school อะครับ อืม โอเคเนี่ยคุณ เอ็ม ซี ครับ โอเคครับเดี๋ยวผม คลิกคลิกตรงรูปหมีด้านล่างครับ คุณ เอ็ม ซี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ คุณ What the คุณ เอ็ม ซี ได้เงินเยอะมาก ไม่อยาก rebirth เลยแต่ว่า ไม่อยาก rebirth เลยว่า อะไรเกิดขึ้นเนี่ย โอเคนี่คลิกคลิก โอเคไม่ครับ อันนี้มันอัปเดตใหม่ครั้งที่สามสิบเจ็ดนะคะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสัตว์เลี้ยงออกกันครับ อันนี้ใช่ลูโซ่หรือเปล่า จาก อาร์ บี Battle ดาบฟ้าก็อยู่ ลูมินิลูโซ่ก็อยู่ เสื้อลูโซ่ก็อยู่ผมฟ้าก็อยู่ กางเกงลูโซ่ก็อยู่สรุปว่าใครอันดับหนึ่งเนี่ย เอ็น อาร์ มันต้องตามไม่ทันแล้วเนี่ย วิธีการที่จะง่ายก็คือไปตรงนี้แล้วก็ teleport ไปที่ desert แล้วก็คลิกตรงนี้ได้ quadrillion โอเคไม่อยากแล้ว เสียเวลาและ rebirth แล้วเนี่ย โอเคผมไปโซนไหนได้หรือยังอย่าบอกโซนใช่ใช่ใช่ลูโซแลนด์ ต้องร้านเลย เจ็ดเอ้ยเท่าไหร่นะเท่าไหร่กี่ billion นะกี่ billion จะไม่ได้ เจ็ดสิบห้า billion ถ้าอยากไปลูโซแลนด์ จัดไปเลยโหดมาก แต่ก็ยัง easy อยู่ quadrillion โอ้โหตอนใส่สัตว์เลี้ยงไม่มี แต่ถ้า equip best อันนี้คือสัตว์ทั้งหมด ที่ equip ได้ ใช่อันนี้ แข็งแรงอยู่นะ มา โอ้โห แบบแบบนี้ไม่ต้องฟาร์มเงินเลยแบบนี้ฟาร์มเงินได้ชิว ใช่ แต่แบบนั้นนั่นแหละไม่ใช่วิธีการฟาร์มเงิน six trillion แล้ว ใช้เวลากดกี่ปีเนี่ยกว่าจะกดถึงเสร็จ Rebirth ก่อนเลย เฮ้ย เดี๋ยวผมอธิบายเกมนี้ให้นะครับ ก็คือเราเข้ามาเราไม่มีสัตว์เลี้ยงครับ เราก็แค่จะต้องคลิกตรงลูกหมีด้านใต้พวกเรา แล้วก็เราก็จะได้ไม่ไม่ใช่ chameleon ครับ ต้อง ต้องไปที่ต้องมีเพชรครับ และเพชรได้จากการ rebirth หลังจากนั้นเรา rebirth เราไปที่ rebirth อัปเกรดคนที่ใส่หัวดอมินัสทองนะครับ แล้วก็เอ้ย อันนี้ผมเผลอเข้าไปที่ลูโซ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปซื้อเพชรสล็อตก็ได้ จะไปซื้อ คูณสอง toy ก็ได้ หรือจะไปซื้อ หรือจะไปซื้อคูณร้อยห้าสิบ toy ก็ได้ดังนั้น เนี่ย buy all เลย มา โกของผมก็คือเก็บไปถึง billion นี่แหละ เสียไปแล้วเยอะมาก ครับ คุณ เอ็ม ซี คุยกับท่านผู้ชมไหม ครับ
สวัสดีครับทำไมเราไม่มีเพื่อนเลยครับ
เพราะว่าผมเข้าใน private ครับ โอเค ครับ private ตามผมมาครับวิธีการเปิดไข่ คุณ เอ็ม ซี มี โอ้โห เปิด เปิดได้ million toy แล้วใช่ไหมครับ ผม join group แล้วนะครับ ต้องเจอคุณ เอ็ม ซี ไป คุณ เอ็ม ซี กดตรงหนึ่งหนึ่งไข่อะครับ คุณ เอ็ม ซี ก็จะได้บางตัว สัตว์บางตัว คุณ เอ็ม ซี อาจจะได้ water dragon หรือพวกมังกร หรือพวกกระต่าย หรือพวกดาว หรือพวก lizard หรือพี่ พวกพวกที่แรงที่สุดก็คือพวกมังกร แต่ว่าพวกมังกรนี่แหละครับ เนี่ยใช้เวลานานกว่าจะได้ครับ Sun dog sun cat sun bunny อ่ะ มาครับ เดี๋ยวต้องต้องเคลียร์โซนนี้เลยครับ desert อะ ผมผมยังไม่ได้สักตัว rare เลย ถ้าคุณอยากได้ตัวใหญ่ๆเหมือนกับผมอยู่ที่โซนไซเบิร์นะครับ ถ้าเปิดสามไก่ต้อง join group นะครับ ต้อง join group อะครับ เห็นเห็นผมไหมครับ โอ้ได้ Desert Demon วี วีวีเย้ วีวี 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 ทีนี้ก็เปิดต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้พวก epic นะครับ ผมเปิ ปิดสแปร์เปิดเลย มา อันนี้เปิดครั้งสุดท้าย ผมเปิดแค่ไข่เดียว แต่ครั้งนี้ผมจะเปิด มา ผมได้ อ้าว ผมได้แค่ตัวเดียว ไม่เป็นไร มา อัปเกรดได้ชิวเลย Desert Dog อัปเกรดเพิ่ม ยังไง Desert Dog ก็ ไม่ใช่ dog ดิ dog ได้หนึ่ง shiny โลนี่นี่นี่ไง นี่ไง Mythical Sun แป๊บหนึ่ง ผมต้องไปใช้นี่ไซเบอร์ ผมต้องไปเคลียร์ที่โซนไซเบอร์ตัวนี้ โอ้ นี่ไงไซเบอร์ไซเบอร์ อันนี้ครับโซนไซเบอร์รูปร่างเป็นแบบนี้ ถ้าอยากเปิดสัตว์ตัวใหญ่ต้องเปิดตู้นี้ ห้าสิบ trillion เนี่ย ห้า trillion เปิดวิธีการดีก็คือเปิดห้าไข่ แบบนี้ครับ เดิน หน้าจอเกมเขาจะให้เราเดินถอยหลัง แล้วก็เดินหน้า แล้วก็เดินถอยหลัง แล้วก็เดินหน้า แล้วเราก็จะเปิดได้สัตว์บางตัวต่อไปเรื่อยๆ อู้ ใช่ นี่แหละ ได้สักห้าเปอร์เซ็นต์ป่ะเนี่ย โอเค มา นอกจากเปิดไข่มานาน โอ้ ใช่ ลงไป Desert Demon ได้เยอะเลย อ่า นี่นี่ ใช่ อันนี้แหละเหมาะ Golden Cyber ใช่ Golden Cyber พาชี อันนี้ Golden Cyber อันนี้ไงก็ Golden Cyber พาชี ได้เยอะ โอเคครับ แล้วผมจะหยุดคลิปตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผมทำ อี พี ที่สองนะครับ เดี๋ยวผมทำ อี พี ที่สองนะคะ สวัสดีครับ